เลคิเซ่ คุณอย่าหันเหไปมองใคร หลงรักผมแล้วคุณจะติดใจ เรื่องประหยัดไฟยกให้ผมเถอะครับ เพราะว่าเรานั้นสร้างสรรค์หลอดไฟ พาแสงสว่างมาให้ทุกคน จะมีทุกที่ทุกแห่งหน ก็ไม่มืดมนทุกคนอุ่นใจ จะหาซื้อผมก็ไม่ลำบาก เพราะผมเกิดจากฝีมือคนไทย คุณอยู่ที่ไหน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 ผมจะตามไปรับใช้คุณ เพราะว่าเรานั้นสร้างสรรค์หลอดไฟ พาแสงสว่างมาให้ทุกคน จะมีทุกที่ทุกแห่งหน ก็ไม่มืดมนทุกคนอุ่นใจ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมีเรื่องจะร้องเกี่ยวกับค่าไฟเปิดปิดใช้นู่นใช้นี่ดูบิลอีกทีเป็นพันได้ไงฮะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องไปพึ่งเลคิเซ่เปิดเช้าเปิดกลางวันเปิดเย็นตอนดึกยังไม่เว้นเต็มเต็มเลยพี่ เงินฝากเงินเก็บนอนฝากจนลืมขอเลยครับพี่บ่มนาต้องนานต้องนมเลคิเซ่ครับผมตกลงไหมพี่